ตอนนี้การใส่ผ้าไทยกำลังเป็นที่นิยมกันมาก และวันนี้ sacit หรือสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทย จะมาแบ่งปันเทคนิคการนุ่งผ้าซิ่นออกไปทำกิจกรรมต่างๆ ตามสไตล์คนเมืองกันนะครับ วันนี้เลยจะมาแชร์วิธีการนุ่งซิ่นแบบป้ายทบ จากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้าย แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันได้เลยครับ สำหรับการใส่ผ้าซิ่นภาคเหนือนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราก็นำตัวเราลงไปในผืนผ้าผ้านุ่งนะครับ หรือผ้าซิ่นนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ป้ายผ้าซิ่นนะครับ ก็คือ ทบด้านในนะครับ ตามที่เราถนัด ถ้าเราถนัดด้านซ้ายนะครับ ป้ายด้านซ้ายก่อนนะครับ ที่แนบตัว แล้วก็เอาทบซิ่นนะครับ ขั้นตอนที่สามก็คือเอาทบซิ่นป้ายกลับมาทางด้านขวานะครับ บริเวณกึ่งกลางขานะครับ เพื่อให้ผ้าซิ่นเนี่ยเกิดความสวยงาม แล้วหลังจากนั้นนะครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับ เราก็จัดความยาวของผืนผ้าซิ่นนะครับ ให้เรียบร้อย ไม่ยาวจนเกินไปนะครับ ที่จะกองหรือว่าลากพื้นนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่ห้านะครับ เราก็นำเชือกหรือเข็มขัดนะครับ มารัดตัวผ้าซิ่นกับตัวเราไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มันเคลื่อน แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็พับหัวผ้าซิ่นลงนะครับ แล้วก็เก็บชายหัวผ้าซิ่นนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ บางท่านอาจจะมีเข็มขัดก็สามารถที่จะใช้เข็มขัดเงิน เข็มขัดนาครัดผ้าซิ่นไว้ด้านนอกได้ครับ เท่านี้นะครับ เราก็พร้อมที่จะออกไปท่องเที่ยวตามสไตล์คนเมืองได้แล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับ การนุ่งซิ่นไม่ได้ยากขนาดนั้นเลยใช่ไหมครับ ง่ายมาก แล้วก็ทำให้คุณพร้อมที่จะออกไปท่องเที่ยวข้างนอกได้เลยนะครับ ว่างๆก็อย่าลืมนะครับ ส่งภาพที่คุณนุ่งซิ่นผ้าไทยนะครับ มาอวดกันบ้างนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทาง sacit หรือสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทย ที่ส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่หันมานิยมสวมใส่ผ้าไทย แล้วก็แต่งกายด้วยผ้าไทยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ